สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GRAAZIP แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่น่าชวนคิดถึงอย่างเกมUnturned นะ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีเกมในวัยเด็กที่แบบเคยอยากจะเล่นมากๆอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเกมที่ผมอยากเล่นมากๆในตอนเด็กก็คือเกม Unturned นะในสมัยที่แบบว่าผมยังไม่มีคอมดีๆ พอที่จะเล่นได้ สมัยก่อนนี่คือผมเล่นไอ้เกมเนี่ยแบบปรับจอเล็กๆเล่นนะแบบปรับจอ Windows Mode อะแล้วก็ปรับความละเอียดให้มันเล็กที่สุดอะแบบจอเล็กที่สุดอะแม่งยังกระตุกเลยไอ้เหี้ยวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาย้อนคิดถึงวันเก่าๆในเกมเก่าๆที่ผมชอบมากๆในเกมนี้นะซึ่งเกมนี้ถ้าใครไม่รู้จักก็มันเป็นเกมแนวซอมบี้ที่ออกมานานมากๆแล้วเป็นแบบคล้ายๆกับเกม WarZ อะพอพูดถึง WarZ แม่งเดี๋ยวบอกไม่รู้จัก WarZ เอาเป็นว่าเป็นเกมแบบแนวแบบว่า ฟาร์มของแบบว่าอย่างเงี้ยกระเป๋าอย่างเงี้ยตาม map แล้วก็มีซอมบี้ต่างๆ มีปืนมีอะไรมีโหมดออนไลน์ให้เล่นอะไรเงี้ยมีซอมบี้ต่างๆซึ่งซอมบี้เกมพวกนี้มันก็จะโง่หน่อยมันก็จะแบบมองไม่ค่อยเห็นเราแต่มันค่อนข้างจะฟังเสียงเราได้ดี ดี ดี ซึ่งในเกมนี้เนี่ยมันก็เป็นเกมที่มีคอนเทนต์อะไรให้ทำค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะซึ่ง มันมีพวกของเล่นพวกอะไรนี่เยอะมากๆเลยนะเป็นเกมแบบมันเป็นเกมภาพเหลี่ยมๆภาพง่ายๆอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้สมจริงอะไรมากหรอกมันไม่ได้แบบเหมือนกับ Project Zomboid ที่แบบว่าต้องมาดูแลร่างกายตัวเองอะไรเยอะขนาดนั้นนะแล้วในช่วงนั้นก็คือแบบว่าคนค่อนข้างที่จะนิยมเล่นเกมบ้านี่กันมากเลยแต่พอเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ยกระแสมันก็ค่อยหายไปตามกาลเวลานะ โอ้โห เพลงในตำนานไอ้เหี้ย แล้วทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าไอ้กระเป๋าที่ผมใส่อยู่ตรงนี้เนี่ยมัน มาจากไหนทำไมตายแล้วมึงยังมีอีกก็ ผมเสกเอา โอ้ยเหี้ยนี่ความมันของ single player มันคือตรงนี้แม่งเสกของได้เหี้ย คือในเกมนี้เนี่ยเราจะทำอะไรก็ได้นะเราจะเป็น chill guy นั่งดูพระอาทิตย์ตกหรือว่าเราจะเป็นไอ้บ้าไล่เก็บปืนไปหวดซอมบี้หรือว่าเราจะเป็นคนสร้างบ้านมันก็สร้างบ้านได้ด้วยนะเกมนี้อยากจะสร้างบ้านอยู่ใช้ชีวิตจริงจังเอาชีวิตรอดแบบจริงจังก็ทำได้นะหรือจะแบบว่า @give 253เสกกระเป๋ามาแบบผมแบบนี้ก็ได้นะซึ่งวันนี้เรามาเล่นขำๆเล่นกันแบบไม่ได้จริงจังอะไรมากเล่นแค่แบบว่าให้ชวนคิดถึงวันเก่าๆดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วง ธันวานะมันก็เป็นเหมือนกับว่าช่วงคริสต์มาสด้วยก็มีบรรยากาศแบบเป็นหิมะแล้วก็มีต้นคริสต์มาสตรงนู้นอะไรเงี้ย แล้วที่แบบว่าที่ผมชอบมากในเกมนี้คืออะไรรู้ป่ะคือแบบเวลาเรากดคลิกซ้ายนะ แม่งต่อยข้างซ้าย แล้วเวลาเรากดคลิกขวา ไอ้เชี่ยแม่งต่อยข้างขวาเว้ยคือแบบโอ้โหไอ้เชี่ยตอนนั้นที่แบบโอ้โห แม่งเท่อะไอ้เชี่ยมันคือแบบคนดูอาจจะไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรมากแต่ตอนที่ผมรู้ว่าเกมนี้แม่งทำอย่างนี้ได้คือแบบเฮียคือแบบเฮีย เฮ้ยมันโคตรเฟี้ยวมันโคตรเฟี้ยวแบบคลิกขวาต่อยขวาคลิกซ้ายต่อยซ้ายเฮียแล้วแบบเวลาไปต่อยนัวแม่งโคตรมันอ่ะแบบแม่งซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายอะไรประมาณนี้แม่งซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาแล้วก็แน่นอนนะครับว่าเกมแบบนี้มันก็จะมีรถให้ขับมานะซึ่งมันก็จะมีค่าเปอร์เซ็นต์อะไรไม่รู้อ่ะเป็น น่าจะเป็นน้ำมันอันด้านล่างสุดน่าจะเป็นน้ำมันอันที่สองก็เป็นแบบว่ารถมันจะพังหรือยังแล้วส่วนอันด้านบนผมไม่รู้มันคืออะไรนะซึ่งเวลาเราขับรถเนี่ยมัน อ้าว กูกำลังจะบอกว่าเสียงสตาร์ทรถทำให้ซอมบี้แตกตื่น มึงไม่แตกตื่นเลยเหรอ แล้วถ้าบีบแต่ บีบแต่กดโอ้ย ว้าว เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว อันนี้ไม่น่าจะใช่ระบบของเกมนะตอนวัยเด็กกู ตอนวัยเด็กกูไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีระบบนี้นะ ตอนวัยเด็กกูไม่น่าจะจำภาพเหตุการณ์แบบนี้นะไม่น่าใช่นะ ว้าวเหมือน GTA เลยยังแม่งชนเสาไฟฟ้าแล้วแม่งก็ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยทางตัวเกมก็ยังปรับแต่งปืนได้แบบว่าน่าประทับใจมากๆเลยนะว่าเราจะอยากใส่ จุกปลายปืนเปลี่ยน magazine เป็นแม็กที่ใหญ่ขึ้นก็ได้แต่นี่ผมไม่ได้เอามานะแล้วหรือว่าจะเปลี่ยน scope ก็ได้แบบว่าเปลี่ยนได้แบบหลากหลายเลยหรือว่าเราจะ ถอดออกมันก็ถอดได้คือแบบว้าวคือแบบมึงจะยิงแบบไม่มี scope มันก็ยิงได้อะไม่ขัดอะคือเป็นระบบแต่งปืนที่ค่อนข้างดีนะแต่ว่าเกมทุกวันนี้มันก็แทบจะเป็นแบบนี้กันหมดแล้วอะโอ้ โอ้อันนี้ไม่เคยเห็นนะ โอ้ โอ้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  โอ้จะมาเฮ้ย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  เฮ้ย เฮียเฮ้ยแต่อันนี้ไม่เคยเห็นนะตอนสมัยนั้นมันน่าจะเป็นอัปเดตแบบไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะแต่แบบมันมีแบบว่าการล้อหายแล้วรถตอนเนี้ยเมื่อก่อนมันจะไม่มีแบบนี้แล้วซอมบี้ด้านล่างแม่งบ้ามากแบบควันควรมากเลยแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราจะประกาศกระสุนกันใน เฮียอ๋อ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 โอ้โหเป้าโคตรดีดอันนี้คือผมลากลงแบบสุดขีดเลยนะแต่แบบเป้าแม่งโคตรดีดอะ ปึ๊บนี่สามารถกด QE เอียงได้ซึ่งเกมทุกสมัยนี้แม่งก็มีทุกเกมอะเชี่ยแม่ง จุ๊บ Q ปุ๊บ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 อะไรของกูวะซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าไปเล่นในโหมดออนไลน์ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างมันเลยเพราะว่าเราก็จะเจอกับผู้เล่นด้วยนอกจากซอมบี้เราก็จะได้ยิงกับผู้เล่นด้วยซึ่งไอการยิงกับผู้เล่นนี่แหละคือโคตรมันเนี่ยแล้วเกมนี้มันก็ยังมีแบบว่ารายละเอียดดีๆเช่นกด B ใช่วะกด B วะ กดอะไรวะ กดอะไรวะ เอากด N นะกด N กด N เพื่อไม่ใช่กด V กด V กด V เพื่อเข้าไป ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> กูจะตายอย่างเดียวที่กูจะอธิบายหรือวะ ซึ่งก็นั่นแหละครับเราก็สามารถจะกด V เพื่อ แบบว่าเก็บปืนแบบนี้ได้เราก็สามารถที่แบบยืนแบบนี้ยืนแบบเท่ๆยืนแบบว่าพับปืนอ่ะเข้าใจไหมแล้วแบบเราจะเอามาเราก็กด V ปุ๊บเล็งปืนไปเงี้ยแบบเวลาเราแบบเจอผู้เล่นออนไลน์เราก็อาจจะแบบพับปืนเดินไปเอ้าสวัสดีพวกว่าไงพวกอะไรประมาณนี้แล้วก็ยิงทีหลังอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันจะยิงเราแล้วเราก็สามารถที่จะแบบเล่นก็ได้แบบว่าไอ้นี่แม่งจ่อปืนใส่ไอ้นี่แม่งพับปืนคนไหนจะไว้ใจได้เราจะมองจากอะไรอะไรเงี้ยซึ่งถ้าซอมบี้มันเยอะแบบนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะ เอ้ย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  โอ้ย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  โอ้โห โอเคอันนี้เราก็ไปอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์นะเป็นเซิร์ฟจีนไม่รู้ว่าเซิร์ฟอะไรเหมือนกันเป็นเซิร์ฟคนจีนนะที่แบบเล่นแล้วเป็นเซิร์ฟเน้น PVP กันซะด้วยนะซึ่งถ้าตามหลักแล้วเราก็ต้องหาพวกของตามพวกชั้นวางต่างๆในบ้านในร้านอะไรพวกนี้มันก็จะพอมีปืนมีอะไรบ้างนะ แล้วที่แม่งฮาเลยก็คือแม่งจะชอบมีปืนอยู่ในกล่องพิซซ่าในเกมพวกเนี้ยซึ่งเกมนี้ก็มีอาหารเว้ยเฮ้ย อะไรวะอะไรวะคืออะไรวะคืออะไรวะคืออะไรวะไอ้เหี้ยกูเลือดไหลเลยไอ้เหี้ยกูเลือดไหลเลยไอ้เหี้ยคืออะไรวะ โอ้ย โว้ยเหี้ยแม่งมีอย่างงี้เลยเหรอไอ้เหี้ยมึงล้ำยุคกว่าเดี๋ยวนี้เกมอัปเดตแล้วมันเป็นงี้เหมาะสำหรับ PVP อ่ะเอ้ยเสื้อเกมนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนเสื้อได้นะเราไม่อยากจะเป็นไอ้บ้าเนี่ยเราก็จะแบบเนี่ยเปลี่ยนเสื้อแต่ไม่เราจะเป็นไอ้บ้านี่แหละ อุ้ยเฮียซอมบี้ drop ปืนพ่อมึงโอ้โหมึงเก็บไว้ตรงไหนเนี่ยเฮีย โอ้ย เฮียกูมาแล้วไอสัตว์ถ้างี้แม่งอ้าวเราไม่ได้เป็นไอ้งั่งธรรมดาเราเป็นไอ้งั่งมีปืนว่ะเฮ้ย อะไรล้อเก็บไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย อะไร ไอ้เหี้ยโคตรใกล้ โคตรใกล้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  ใกล้มาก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  ผมเห็นแล้ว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  ไอ้เหี้ยผมว่า บวกอย่างเดียวอะจังหวะเนี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วไม่อยู่ตรงนู้น โอ้ยบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้ว ใช้ third person ให้เป็นประโยชน์ใช้ third person ให้เป็นประโยชน์ เอาไอ้เหี้ยกู PVP เลยแล้วกันทั้งนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเหมือนว่าเซิร์ฟนี้แม่งจะโอ้ยโอ้โหโอ้โหลั่นลั่นลั่นเหมือนเซิร์ฟนี้จะของไม่ตกว่ะเนี่ยลูกซองมันอยู่เลยของอยู่ครบเลยอ้าวเฮียอย่างนี้กูไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเนี่ยอ้าว อย่างนี้ก็มันแล้วดิ นี่แปลว่าเซิร์ฟนี้มันก็ทำให้ยิงกันเล่นๆเฉยๆเงี้ยแหละแบบหาของมายิงกันคือเอาจริงๆมันใช่เซิร์ฟจีนมันเหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่นมากกว่านะภาษาที่อยู่ด้านบนเดี๋ยวมันเหมือนจะเป็นตัวคันจิของภาษาญี่ปุ่นมากกว่า เหมือนผมจะเจอคนครับตอนนี้ เราจะทำการโอ้ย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 เราทำการผูกมิตรกับเขาครับแล้วเหมือนเขาจะไว้เนื้อเชื่อใจเราครับ ด้วยความที่ว่าเราเป็นเสื้อไอ้งั่งอยู่พวกนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้อะไรเรามาก เราก็ทำการโอ้ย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 เจ๊ บางทีแล้วเนี่ยอาวุธระยะประชิดอาจจะไม่ใช่คำตอบครับไอ้หมอนี่แหละ จำมึงได้ไอ้เหี้ยเอ้า ไอ้เหี้ยนัดเดียวเลย ใช่เหรอ เช็คเพื่อความแน่ใจ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไอ้เหี้ยไม่ตาย อย่างที่ผมบอกเลยเกมนี้มันมีอะไรให้ทำหลากหลายนะถ้าเกิดว่าคุณชอบที่จะไปยิงมั่วตัวแบบนั้นในโหมด multiplayer ก็ไปยิงได้หรือ multiplayer ก็มีหลายเซิร์ฟมีทั้ง roleplay มีทั้งเอาชีวิตรอดแบบปกติมีทั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ survival game อะถ้าใครเคยเล่น Minecraft น่าจะคุ้นเคยที่แบบว่าอยู่ตรงกลางแล้วก็แบบว่า3 2 1เริ่มแล้วก็แบบว่าขยายไปหาของแล้วก็ตีกันจนบีบมาเหลือวงเล็กๆอ่ะนั่นแหละเหมือนกันเลยมันก็มีให้เล่นใน Unturned นะใครอยากจะเล่นนะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้มาย้อนวานๆได้แต่เพียงเท่านี้นะซึ่งถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบลงแต่เพียงเท่านี้นะซึ่งผมหวังว่าเกมนี้มันจะมีคนกลับมาเล่นบ้างหรือแบบอย่างน้อยๆก็อยากให้เกมนี้มันมีเซิร์ฟไทยนะถ้าใครคิดว่ามีทุนที่จะเปิดเซิร์ฟไทยได้ก็ลองเปิดกันดูนะเผื่อมันจะมีคนเล่นแต่ว่ามันจะมีคนเล่นหรือเปล่าไม่รู้อะดิซึ่งเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะ แป๊บนึงนะเหมือนมันจะมีสวัสดีครับ